สร้าง อันนี้ก็อยากจะชื่นชม ผู้โชคดีอีกท่านหนึ่ง นั่นคือพระประหลัดอภิชา เป็นพระน้อง ที่นั่งอยู่ใกล้กับอาตมา องค์ที่มาสวดมนต์ องค์ที่ขนขวาย ช่วยพระคุณหลวงพ่อ จนเกิดให้ได้มุง ราคา โอ้เป็นล้าน อันนี้เป็นบุคคลผู้โชคดี ได้มีโอกาสได้ทำบุญใหญ่ พร้อมลูกศิษย์ของท่าน โดยไม่เห็นแก่เหน็ดเหนื่อย และก็อยากจะต่อเติม แต่ว่า กฎหมายกำหนดให้วัดป่านั้น ไม่ให้สร้างโดยหรูหรา กฎหมายนั้นกำกับว่าวัดป่าจะต้องสร้างเสนาสนะ ให้พร้อมกับความเป็นป่า ฉะนั้นท่านทั้งหลายเมื่อมาเห็นพุทธโมกข์ จะเห็นโครงสร้างที่แตกต่างไปจากที่อื่น ไม่ได้สร้างให้ต่าง จากธรรมชาติ แม้แต่ กระเบื้องที่เรานั่ง ก็ใช้ให้สอดคล้องกับความเป็นวัดป่า คือมีความสมถะ คือมีความมักน้อยสันโดษ ไปถามพระคุณหลวงพ่อทำไมเราไม่ปูกระเบื้องหรือแกรนิต พระคุณหลวงพ่อตอบว่าดูก่อนสุภาพ เธออย่าได้คิดว่าหลวงพ่อไม่ต้องการสิ่งเหล่านั้น แต่ว่าเคยไปปฏิบัติแล้ว ในห้องแอร์ เราก็ติดแล้ว หินอ่อนแกรนิตก็ทำแล้ว แต่เวลาไปนั่งภาวนา จะรู้สึกว่า จิตใจนั้นแข็งกระด้าง แม้จะเป็นสมาธิ แม้ว่าจะนั่งได้นาน ในอากาศ ที่เย็นแบบห้องแอร์ แต่จิตใจไม่นุ่มนวล จิตใจไม่ควรค่า แก่ความเป็นสมณะ แต่คราวใดที่หลวงพ่อมานั่งลงหินธรรมชาติ หรือแม้แต่ดิน ตรงนั้นทำให้จิตใจนุ่มนวล นั่งสมาธิได้นานๆ พิจารณาธรรม ได้ นานๆ ก็ไปทำตามก็ปรากฏจริงอย่างหลวงพ่อ ถึงว่าพระผู้มีพระภาคเจ้า จึงได้ออกจากปรางปราสาท แม้ปราสาทนั้นให้ความสุขในสามฤดู แต่พระพุทธองค์ไม่ เอาต้องมาสู่ควงโพ อยู่ตามโคนไม้ เพราะยัง ฌานให้เกิด เพราะยังคุณวิเศษ ยังความจักรู้ในเวไนยสัตว์ให้เกิด ในปางปราสาทเหล่านั้น ไม่ทำให้เกิดคุณพิเศษเหล่านี้ ในปางปราสาทเหล่านั้น ยังคนทั้งหลายให้เกิดความละโมบ แต่พอมาอยู่ป่า อยู่พื้นดิน แต่ว่าพระคุณหลวงพ่อถึงแม้จะนั่งดินแต่ว่าจัดให้มีอนามัย ที่ดี